ล้องหน้าตาแปลกๆจากโกดังกล้องมือสองญี่ปุ่นครับ ตัวนี้เป็น Konica C35 นะครับ เป็นกล้อง compact สมัยยุคปี 70 นะครับ ขึ้นชัตเตอร์ด้วยมือขวานะครับ แล้วก็มีตัว timer นะครับที่เป็นตัวคันโยก ตัวนี้เป็นเลนส์ 38 f 2.8 นะครับ เป็นตัวป๊อปเหมือนกันสมัยนั้นนะครับ เป็นลักษณะ rangefinder นะครับ เวลามองช่องมองนะครับจะไม่ได้ผ่านเลนส์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องกะกะเอานิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Minolta นะครับ Alpha 7000 เป็นกล้องที่มี auto focus ตัวแรกของโลกนะครับ ความเจ๋งอยู่แบบนี้นั่นเอง เป็นกล้องฟิล์มอยู่นะครับ แต่ว่ามันมี auto focus แล้วครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้เป็น Ricoh นะครับ ตั้งแต่ยุคปี 7080 นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องฟิล์มที่ไว้ถ่ายใต้น้ำได้นะครับ ตัวนี้เป็น Olympus Half Frame เป็นฟิล์มที่แบ่งครึ่งเฟรมนะครับ จากปกติที่เราถ่ายได้ 36 อันนี้ก็จะถ่ายได้ 72 ติดเลนส์30 2.8 ตัวนี้เป็น Yashica Rangefinder นะครับ ตัวนี้มีเซลล์วัดแสงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Nikon กล้องฟิล์มนะครับ 801S ตัวนี้เป็นตัวท็อปของสมัยนั้นเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Pentax นะครับ ใช้เมาส์เกลียว M42 นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่หาเลนส์เกลียว M42 นะใส่กับตัวนี้ได้นะ เป็นกล้องฟิล์ม ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นกล้องกลไกทั้งหมดนะครับ แต่ไม่มีระบบวัดแสงนะครับ อันนี้จะเป็นตัวกล้องพับนะครับ ตัวกล้องพับจะมาก่อนตัวกล้องที่เป็น SLR นะครับ ที่เป็นกระจกสะท้อนกระดกขึ้นไปแล้วเปลี่ยนเมาส์เปลี่ยนเลนส์นะครับ ชุดเลนส์กับชุดชัตเตอร์จะอยู่หน้าสุด ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฟิล์ม 120 นะครับ ช่องมองภาพจะเป็นลักษณะเล็งเอานะครับ ด้านบน ตัวนี้เป็น Canon FX เป็นเมาส์ก่อน FD นะครับ แล้วก็มีตัววัดแสงอยู่ด้านขวาเป็นวงๆเล็กๆ ด้านบนนะครับ เป็น EOS Kit กล้องฟิล์มพัฒนา auto focus แล้ว Minolta Hi-Matrix S ปี 80 Rangefinder Compact ตัวนี้เป็นกล้อง Compact ฟิล์ม APS นะครับของ Canon นะครับ ตัว APS เนี่ยมันเป็นตลับใส่เข้าไปตรงๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องดึงฟิล์มลากออกมาเหมือนสมัยก่อนนะครับ มันออกมาขายแค่ 5 ปีนะครับสำหรับฟิล์มตระกูลนี้ปัจจุบันไม่มีแล้วนะครับ น่าจะบอกว่ามันเป็นไซส์ของตระกูล APS-C ปัจจุบันที่เป็นดิจิตอลก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็น Compact ของ Fuji นะครับ เป็น APS เหมือนกันนะครับ ปี 1990 นะครับ ตัวนี้เป็น Topcon นะครับ เป็นกล้องฟิล์ม 135 เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ ถ้าจะมาเลือกกล้องเลือกฟิล์มที่นี่อาจจะต้องศึกษามาก่อน แล้วก็อาจจะต้องคิดก่อนว่าเราอยากได้อะไรกลับไปนะครับ เช่น Compact บ้าง หรือว่าจะเป็น SLR กล้องฟิล์ม หรือว่าเอาเลนส์นะครับ บางตัวนะครับก็ยังใช้ได้บางตัวใช้ไม่ได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องมาหามา test อันเองนะครับ บางตัวก็งงมากนะครับ อันนี้มีฟิล์มมาด้วยนะข้างในเป็นฟิล์มฟูจิติดมา ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาได้ไงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าถ่ายหมดหรือยังด้วยนะครับ อันนี้ก็ลองเปิดดูนะครับ ไม่น่าจะเอาไปอัดรูปได้นะครับ ตัวนี้เป็นของฟูจิ ก็ น่าสนใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆที่จะมาดูกล้องนะแต่อาจจะต้องหาความรู้มาก่อน หรือว่าหาคนที่รู้นะครับ มาช่วยแนะนำช่วยดูให้นะครับ บางตัวคิดว่าส่วนใหญ่เลยนะครับ ต้องเอาไปทำความสะอาดแน่ๆแหละ แล้วก็บางตัวอาจจะต้องซ่อมบางส่วนนะครับ หรือว่า ถอดล้างนะครับ ถ้าเป็นเลนส์ก็ต้องถอดล้างลา อย่างตัวนี้นะครับ Nikon F70 นะครับ เป็นกล้องฟิล์มยุคท้ายๆและของ Nikon สังเกต display จะค่อนข้างมีดีไซน์นะครับ ปุ่มฟังก์ชันด้านบนค่อนข้างเยอะ มีใส่ปฏิทินใส่วันที่ลงไปในฟิล์มด้วยนะครับ ตอนถ่ายแล้วมันก็จะระบุข้างล่างนะครับ ดูสภาพตัวนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ถ่านก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับว่าบางทีถ่านมันอาจจะหายากสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Minolta Compact ซึ่งเป็นยุคท้ายๆของ Compact ที่เริ่มมีการแข่งขันเรื่องซูมนะครับ ตัวนี้เป็น Hello Kitty นะครับ เป็นกล้อง Fuji ที่ไม่ค่อยมีฟังก์ชันนะครับ ก็เน้นยกมาแล้วถ่ายเลย ส่วนตัวนี้เป็น Minolta นะครับ อย่างที่บอกท้ายๆนะครับ มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับของ Compact มีซูม มีปรับหลายๆอย่าง ตัวนี้เป็นตัวสุดฮิตเหมือนกันนะครับของ Yashica นะครับ บางที่เขาจะบอกว่าขวัญใจคนจนนะครับ ตัวนี้เลนส์ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นตัวป๊อป เป็นตัวคลาสสิกตัวหนึ่งที่บ้านเราชอบเล่นกันนะครับ มีหลายรุ่นนะครับในตัวที่เป็นซีรีส์นี้นะครับ หรือหลายคนนะครับก็อาจจะเอาไปถอดเลนส์นะครับ ตัวนี้เป็น 40 2.8 เราเรียกว่าเลนส์ตัดงานนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Fuji นะครับ FinePix 2003 ตัวนี้ตั้งแต่ปี 2000 นะครับ เป็น Compact 2.1 ล้านพิกเซล เซนเซอร์เป็น CCD 1/2 นิ้วนะครับ ก็เป็นตัว Compact เล็กๆ สมัยนั้นนะครับ ใครที่จะไปเลือกเลนส์มือ 2 กล้องมือ 2 จากโกดังญี่ปุ่นนะครับ ก็เตรียมความรู้ เตรียมงบประมาณนะครับ เตรียมอุปกรณ์ผ้าเป่าฝุ่น แป้งปัด แบตเตอรี่สำหรับไป test นะครับสำหรับกล้องที่เป็นพวกไฟฟ้านะครับ เพราะว่าพวกนี้นะครับเขาไม่รับคืนนะครับ ยังไงกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ